เครียด เครียด คนกำลังจะตกงานแบบยกกำลัง ใครที่ยังไม่รู้ถึงเหตุการณ์นี้ วันนี้พี่ปลาอยากมาเตือนเลยค่ะ นี่คือคำคาดการณ์ของทั้ง World Bank World Economic Forum และอีกหลายๆหน่วยงานชั้นนำของโลกค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า World Bank คาดการณ์ไว้ว่าในปี สองพันสามสิบ จะมีคนตกงานเพราะ เอ ไอ และ Automation แปดร้อย ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานทั่วโลกค่ะ มันเกิดจากอะไรเหรอ ความฉลาดของปัญญาประดิษฐ์ก็คือ เอ ไอ เติบโตแบบยกกำลัง จึงทำให้คนตกงานเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้ เอ ไอ ก็ทำงานหลายอย่างได้ดีกว่ามนุษย์อยู่แล้ว เช่น การอ่านสัญญากฎหมาย การลงทุนไปจนถึงการอ่านผลมะเร็ง วันนี้พี่ปลารู้แล้วว่าทุกคนคงไม่มีใครอยากตกงาน ทางรอดของเราคืออะไร ในยุคที่ทุกบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก แข่งขันกันพัฒนา เอ ไอ ตั้งแต่ Apple Microsoft Google Nvidia Tesla Facebook และอื่นๆอีกมากมาย วันนี้พี่ปลาจะมาเสนอ Masterclass ดีๆค่ะ เรามาหาคำตอบกันใน Masterclass นี้ ทางรอดเมื่อ เอ ไอ ครองโลก แน่นอนค่ะ Masterclass ครั้งนี้จะพาคุณเดินทางไปในอนาคต ซึ่งจะทำให้คุณได้เห็นถึงความน่าทึ่งและน่ากลัวของ เอ ไอ กับหัวข้อที่คุณไม่ควรพลาดเลย ทางรอดเมื่อ เอ ไอ ครองโลก เสาร์ สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบเก้าถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ห้ามพลาด ข้อสำคัญก็คือเรียนฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่มีโควต้าจำกัด ซึ่งพี่ปลาได้โควต้านั้นมา ย้ำ เรียนสดผ่านส่งไม่มีบันทึก ไม่มีการดูย้อนหลังค่ะ แน่นอน ใครสนใจทักพี่ปลามาได้ค่ะ โควต้าจำกัด และขอให้รีบค่ะ ทักที่ไหนล่ะคะ ทักในคอมเมนต์นี้มาเลยค่ะ แล้วพี่ปลาจะส่งลิงก์ส่งให้ในเวลาที่ใกล้เคียง แน่นอนค่ะ อย่าลืมค่ะ ทางรอดเมื่อ เอ ไอ ครองโลก